นโจวนเกษตรคลิปนี้นะครับ พามาเคลียร์ซุ้มบอระเพ็ดแล้วก็ต้นกระพังโหมกันสักนิดนึงนะครับ อันนี้ทิ้งไว้หลายสัปดาห์น่าจะเป็นเดือนแล้วนะมั้งครับ ไม่ได้มาดูแลเขาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ กิ่งของบอระเพ็ดเห็นไหมครับ ตอนนี้เขาเริ่มเลื้อยแล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับเลื้อยไปทั่วเลยตอนนี้นะครับ สมัยเอามาปลูกใหม่ๆเนี่ย เราก็เร่งวันเร่งคืนนะครับ อยากจะให้เขาโตเร็วๆนะครับ แต่พอเราปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้ พอเราลืมเข้าไปบ้างเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้วตอนนี้เห็นไหมครับ แต่ตัดทิ้งก็เสียดายนะครับ เพราะว่าผมมีเหตุจะต้องมาเคลียร์พื้นที่รอบๆซุ้มเขาซะหน่อยเพราะว่าหญ้าเริ่มรกแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วตัวนี้นะครับ เริ่มใหญ่แล้ว เนี่ย พอถ้าเราจะมาตัดปุ๊บเนี่ยเสียดายนะครับ ถ้าไปตัดโดนเราตรงปลายยอดๆที่เขาเลื้อยไปออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ ก็ไม่อยากจะตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า เราต้องการเลี้ยงเขาให้ตัวให้ต้นเขาใหญ่นะครับ ฉะนั้นก็พยายามเก็บกลับมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเขาเลื้อยแทงทะลุเข้าไปยังซุ้ม กอหญ้าด้านหลังนะครับ จริงๆในกอหญ้าด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันไหนสักวันหนึ่งผมว่าจะมาเคลียร์ให้ออกสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ตั้งใจไว้นานแล้วแต่ยังไม่มีเวลาไม่มีโอกาสนะครับ บังเอิญตอนที่เราลงต้นบอระเพ็ดเนี่ยลืมคิดไปนะครับว่า พอเราไปอยู่ใกล้กอหญ้าแบบนี้เดี๋ยวมีปัญหาอย่างนี้แน่นอนเพราะเขาเลื้อยออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปในพงหญ้า ก็จะลำบากเรานะครับ แต่ตรงนู้นคิดสั้นไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์นะครับเห็นไหมครับซุ้มด้านหลังมันเป็นกออยู่เลยนะครับ ตรงนั้นกอหญ้าเลยใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยววันไหนต้องมาเคลียร์ซะหน่อย แต่วันนี้เก็บยอดของเก็บปลายของ บอระเพ็ดกลับเข้าไปในซุ้มมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่โดยรอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เลื้อยยาวมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยผมก็เก็บ พันเข้าไปในค้างที่เราทำไว้ เพื่อนๆคนไหนมีวิธีการทำค้างนะครับสำหรับบอระเพ็ดแนะนำกันมาได้นะครับ คือผมเนี่ยไม่มีไม้ใหญ่ให้เขาเลื้อยนะครับ ผมก็เอาไม้ต้นเหมหรือต้นเหมนะครับ ที่ขึ้นตามสวนเนี่ยเอามาทำค้างให้ชั่วคราวแบบนี้ครับ แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มเปื่อย ผมก็ต้องทำค้างเสริมไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เรายังไม่เป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ อันนี้รู้สึกว่าขาดเนี่ยครับ ยอดของปลายของบอระเพ็ดนะครับ เผลอนิดเดียวพอไปดึงแรงเขาหน่อยขาดนะครับ ก็เสียดายก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ทำการเก็บปลายเขากลับเข้ามาก่อนตอนนี้นะครับ เคลียร์โดยรอบซุ้มให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ลงไอ้ตัว ไอ้กรรไกรตัดหญ้ามั่งลงไอ้เครื่องตัดหญ้าบ้างนะครับ ตอนนี้ ก็เลยเก็บปลายให้เรียบร้อยก่อน นะครับ เพื่อนๆหลายคนบางทีบอกจะปลูกนู่นปลูกนี่ผมไปขายต้นไม้ใช่ไหมครับมีพี่ๆน้องๆหลายคนมาซื้อบอกว่าโอ๊ยกว่าจะโตกว่าจะอะไรเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะต้นอะไรก็ตามผมบอกพี่ ไม่ต้องไปอะไรเขามากนะครับ ถ้าเราไปดูเขาทุกวันทุกวันเนี่ยดูเช้าดูเย็นเนี่ยเขาจะโตช้านะ <laughs> บางทีปลูกแล้วเนี่ยก็ทิ้งๆไว้บ้างเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็โตนะแบบเนี้ย เห็นไหมครับนี่พอผมเคลียร์ยอดเคลียร์ปลายอะไรเสร็จปุ๊บเอากรรไกรตัดหญ้านะครับ ตัดซุ้มด้านหลังก่อนเลยนะครับ แต่เอาเท่าที่นิดเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวซุ้มทางขวามือเนี่ยเดี๋ยวจะเคลียร์ให้หมดเลยสักวันหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเอาแค่นี้ก่อน ผมก็จะเปิดพื้นที่ตรงนี้กว้างๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเนี่ยใช้กรรไกรตัดหญ้าลงนะครับ พอตรงโคนต้นเนี่ยก็ใช้มือเสือนะครับ ตรงโคนต้นนี้ต้องระวังเลยนะครับ ใครที่ทำเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ในการทำพวกแบบ ต้นไม้ทั้งหลายนะครับ ถ้าเราเอา ใบเลื่อยลงเลยนะครับบางทีไปตัดโดนโคนนะครับ ผมนี่เจอบ่อยมากนะครับ ต้องระวัง พอตรงโคนเนี่ยเราก็ พิถีพิถันนิดนึงก็ใช้ ไอ้มือเสือนะครับคาดมือเสือเนี่ยดึงหญ้าเอานะครับ ถอนหญ้าเอา นะครับ เคยใช้ไอ้พวก เครื่องตัดหญ้าที่เป็นใบเลื่อยครับ พลาดนะครับ ไปตัดโดนเอาลำต้นขาดบ่อยมากนะครับ ต้น เสาวรสผมเนี่ยหลายต้นเลยนะครับ <laughs> เผลอแป๊บเดียวนะครับ ขาดหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องระวัง อันนี้ผมทำเสริมเข้าไปนะครับ ทำเสริมไม้ทำค้างเข้าไปนิดนึงเพราะว่าไม้เก่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเสริมเข้าไปสัก2จุดตรงนี้นะครับ แบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้ พอแข็งแรงอยู่แล้วก็ปล่อยไปก่อนตรงนี้นะครับ เนี่ยพอรอบนอก ก็ใช้ตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นแบบแบตเตอรี่นะครับ มาช่วยจะเร็วกว่านะครับ แต่ตรงโคนต้นอย่างที่บอกนะครับ พอใกล้ๆโคนต้นเนี่ยต้องระวังนะครับ ผมไม่ใช้แล้วนะครับ ช่วงโคนต้นเนี่ยต้องใช้มือกับไอ้คาดมือเสือเข้าไปช่วยนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนบ่อยมากนะครับ ไปตัดต้นเสาวรสอย่างเงี้ยครับ เหวี่ยงแรงนิดเดียวนะครับ ตัดโดนโคนขาดนะครับ โอ้เสียดายมากนะครับ ตอนหลังๆก็เลยว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามเลยนะครับสำหรับตรงบริเวณใกล้ๆโคนต้นไม้เนี่ย ก็ต้องใช้ เนี่ยครับคาดมือเสือ อันนี้เป็นกระพังโหมนะครับ พอตรงโคนต้นเขาเนี่ยเราก็จะไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วนะครับ จะใช้มือใช้คาดมือเสือเนี่ยเข้าไปเกี่ยวหญ้านะครับ ตรงนี้เราต้องระวังด้วยนะครับ บางทีคาดมือเสือถ้าเราทำเร็วๆบางทีเผลอก็มีนะครับ ไปเกี่ยวโดนต้นขาดก็มีนะครับ เนี่ยต้องระวังตรงนี้ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กระพังโหมกับบอระเพ็ดตอนที่เราลงนะครับ พอเสร็จผมก็เอาเศษหญ้าแห้งนะครับ มาคลุมตรงพื้นดินซะหน่อยนะครับกันความชื้นเขา